สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ ผมกรชัยนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะครับ มาดูทีมงาน ทำงานกันนะครับ วันนี้ไปดูนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็พักอยู่ในร่มนะครับ ใกล้กับโครงการนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ ร่มเย็นเลยนะครับ อยู่มีทุ่งนาด้วยนะครับ ทุ่งนาข้างโครงการบ้านนะครับ โครงการบ้านของเราเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นนะครับ นี่ครับ มีนา ก่อนบ้านจะเสร็จเดี๋ยวข้าวเขียวอ่า ข้าวเป็นสีทองเลยนะครับ ออกรวงนะครับ บ้านเสร็จพอดีเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าทีมงานทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู บ้าน หลังแรกอ่าตัวอย่างก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทีมงานก็เทพื้นบ้านแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะครับกวาดอยู่นะครับ นี่ครับ ติดติดฝ้าด้านด้านนอกบ้านนะครับ งานฝ้าด้านนอกนะครับ นี้ก็ งานสแตมป์คอนกรีตนะครับสแตมป์คอนกรีตสแตมป์คอนกรีตก็ทีมงานก็ กวาดเศษ เศษดินนะครับ มีช่างเด็ดจับเสียมนะครับ เพื่อที่จะฉาบจะฉาบนะครับ จับเสียมนะครับแล้วก็ฉาบ นี้ ช่างไฟร้อยสายไฟไว้ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้
ไปเลยโหลนึง
นี้เป็น วงกลมนะครับวงกบวงกลม สไตล์มินิมอลนะครับ ด้านในฝ้าน่าจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างบ้านก็ ติดแล้วนะฮะ ด้านข้างน่าจะเสร็จแล้ว ด้านข้าง ก็ไล่ไปแล้วครับเดี๋ยวน่าจะ ข้างนอกน่าจะ ไล่ไปนะครับส่วนในน่าจะเสร็จละเหลือแต่ฉาบนะครับ นี่เหลือแต่ฉาบ เหลือแต่ฉาบนะ นะครับมีฝ้าหลุมนะครับ เดี๋ยวก็ฉาบนะครับ มีฝ้านะครับฝ้าซ่อนไฟด้วยครับผม ก็ต้องดิ่งนะครับดิ่งก่อนจับจับเสียม ดูการดิ่งครับดิ่งลงมาแล้วก็จับเสียมนะครับ ส่วนหลังนี้ก็ ก่ออิฐนะครับก่ออิฐแดง ความสูงตรงนี้ ซี Channel ถึงพื้นเพราะว่า ซื้อระแนงมา
สามเมตรเอ้ยสองเมตรแปดสิบห้า
โอ้งั้นได้มันสองเมตรเก้าสิบ ได้ไหม ฝ้า มันพ้นฝ้าไหม
ไอ้ฝ้าไปถึงไหนครับ สูงจากนี้เท่าไหร่ ห้าสิบเหรอ
สูงสูงจากนี่ไม่ถึงครับประมาณ
ห้าเซน
แค่นี้ก็พอมั้ง
อ๋อได้เพื่อเราปูกระเบื้องขึ้นมาอีกก็สามสี่เซนแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ่าโอเค
ครับ
เพราะว่าไอ้นั้นมันยาวสองเก้า
อ๋อสองเก้าได้อยู่แต่เอานี่ขึ้นไป
ใช่ใช่
จากนี่ได้ห้าเซน ได้อยู่
ครับครับ
ประมาณนั้น
อ่าเสร็จหรือแค่นี้ก็ได้มั้ง ครับงานฝ้าข้างบ้านนะครับ งานฝ้าข้างบ้านนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
สูงยัง
วันนี้ก็ทีมงานก็เอาดินมาใส่ในแล้วปลูกหญ้าหน้าบ้านนะครับ ปลูกหญ้าหน้าบ้านปลูกต้นไม้ตรงนี้ เป็นดินเหนียวนะครับเนี่ย ปลูกได้เลยติดง่าย ติดฝ้าครับติดฝ้า เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับ กับยิงติดเลย ยิงติดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ฉาบนะครับ นี่ครับภาพรวมก็ พอติดฝ้าเสร็จแล้วก็ลงสีรองพื้นนะครับ ลงสีรองพื้นเสร็จก็มีปูกระเบื้องติดประตูแล้วก็มาเก็บสีอีกครั้งนะครับ ติดอุปกรณ์พวกสุขภัณฑ์นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ ครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง สำหรับผู้ที่ สนใจนะครับหาบ้านโซนพนัสนิคมก็ติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง ศูนย์ นะครับยินดีรับสายครับ